ศึกสำคัญในชีวิต ซุปเปอร์บอน ลั่นทุ่มหมดตัวสู้ โนอิริ รักษาแชมป์คิกบ็อกซิ่ง ซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท 145155 ปอ เผยการรักษาบัลลังก์ครั้งนี้มีความหมายกับตนมาก พร้อมสู้เต็มที่ในการพบกับ มาซาอากิ โนอิริ แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทเฉพาะกาลเพื่อบุกรวบเข็มขัดมาครองเพียงผู้เดียวในศึกใหญ่ ONE 173 ที่จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 16 พ.ย.นี้ณสนามอาริอาเกะอารีนากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเริ่มคู่แรกเวลา 11 นาฬิกา ล่าสุด ซุปเปอร์บอน ขึ้นชกในกติกามวยไทยพลาดท่าพ่าย TKO ยก 2 ตะวันฉาย PK แสนชัย ในศึก ONE 170 เมื่อวันที่ 24 ม.ค. 68 รอบนี้เจ้าตัวเตรียมกลับมาโชว์สกิลคิกบ็อกซิ่งทางถนัดหวังทำผลงานสุดฝีมือเพื่อปราบคู่ชกฟอร์มแรงอย่าง มาซาอากิ และรักษาบัลลังก์สุดหวงให้ได้ชัยชนะครั้งนี้สำคัญมาก เพราะหากเกิดพลาดเสียแชมป์ไปโอกาสทวงคืนกลับมาได้น่าจะยากกว่าเดิมเพราะอายุเริ่มมากขึ้นแล้ว ดังนั้นผมจะต้องทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดแล้วจะไม่ยอมปล่อยเข็มขัดไปง่ายๆอย่างแน่นอน ผมคือคนละคนกับตะวันฉายที่เขาเพิ่งชนะมาการน็อกผมในกติกานี้ไม่ใช่เรื่องง่ายในทางกลับกันถ้าเขาชกหมัดเพลินๆอาจจะหลับกลางอากาศก็ได้อยากรู้ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรเดี๋ยวเอาไว้ไปติดตามดูวันชกกันครับ อย่างไรก็ตามซุปเปอร์บอนยอมรับว่ามาซาอากิเป็นคู่ชกที่ประมาทไม่ได้เพราะพัฒนาฝีมือขึ้นมาอย่างรวดเร็ว งานนี้ตนจึงต้องเค้นฟอร์มเก่งออกมาให้ได้เห็นเพื่อบุกไปเก็บชัยชนะที่ญี่ปุ่นให้ได้ตามที่หวัง มาซาอากิเป็นถึงแชมป์K-1ฝีมือไม่ธรรมดาอยู่แล้วในญี่ปุ่นเขาคงหาคู่ชกยากเลยข้ามมาชกที่ ONE เขาคืออันดับต้นๆของโลก ซึ่งการที่เขาชนะน็อกตะวันฉายได้ก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เพราะขนาดผมเองยังเคยแพ้ให้กับตะวันฉายมาทั้งสองครั้งเขามีสไตล์การต่อสู้แบบญี่ปุ่นคือชกหมัดและเตะขาได้น่ากลัวและถ้าพลาดโดนเตะจิกเข้าที่หน้าท้องก็สามารถทำให้จุกได้นี่คือทักษะที่น่ากลัวของพวกเขาผมจึงต้องหาวิธีแก้เอาไปไว้รับมือให้ได้ แต่ในแง่ของทักษะผมเหนือกว่ามาซาอากิแทบทุกด้านโดยเฉพาะผลงานด้านคิกบ็อกซิ่งไฟนี้ผมจึงค่อนข้างมั่นใจว่าจะเอาชนะได้ถ้ามีความพร้อมเราสามารถชกกับใครหรือชกที่ไหนก็ได้ทำให้ไม่ได้กังวลอะไรมากครับศึก ONE 173 วันอาทิตย์ที่ 16 พ.ย. 68 เริ่มเวลา 11 นาฬิการับชมสดในรูปแบบ Pay Per View PPV เท่านั้นโดยแฟนกีฬาที่รับชมในประเทศไทยสามารถซื้อ PPV ในราคาสุดคุ้มเพียง 250 บาท ไม่รวมค่าบริการและภาษี ทางเว็บไซต์ live1.com และรับส่วนลด 10% ช่วง Early Bird เพียงกรอกโค้ด 173 Early ในขั้นตอนการชำระเงินตั้งแต่วันนี้ถึง 15 พ.ย. 68 เวลา 10 นาฬิกาสำหรับแฟนกีฬาที่สนใจเข้าชมในสนามที่ประเทศญี่ปุ่นสามารถซื้อบัตรผ่านทาง onefc.com/one173/ และติดตามข่าวสารอัปเดตของศึกนี้ได้ที่เว็บไซต์ onefc.com รวมถึงโซเชียลมีเดียของ ONE ประเทศไทยได้แก่ Facebook ONE Championship Thailand Instagram ONE Champ TH และ TikTok ONE Champ TH